สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามาพี่น้องพามากินข้าวเช้ามื้อนี้อ่าได้เมนูแบบง่ายๆมะม่วงสุกผักชีใบเลื่อยหมูทอดกุนเชียงทอดแล้วก็หมูยอทอดแจ่วแจ่วแจ่วปลาแดกแจ่วปลาแดกบ้านเรากินกันเลยค่ะพี่น้องจ้าบ่กินหลายมื้อนี้กินนิดหน่อยก็พอกินข้าวบ่ค่อยแซ่บพี่น้องเอ้ยถืกหวยกินกลืนข้าวบ่ค่อยลงกินส่ำนี้ล่ะคือตอนใหญ่มันด้วยอืมมื้อนี้กินง่ายๆค่ะพี่น้องกินง่ายๆแต่อร่อยพอใจขาดึงไม่ได้ค่ะตู้จะล้มค่ะหมูยอจ้ะพี่น้องคุยแก้วลงไปเมนูง่ายๆแต่อร่อยจ้ะพี่น้องเมนูง่ายๆแต่ว่าอร่อยและแซ่บมากขอกินในแมงโก้นี่ <coughs> เอาคือแซ่บพี่น้องเดี๋ยวอีกก็คำก่อนนะอืมพวกนี้ชอบกินแล้วเด้อค่ะพี่น้องจ้าเอาอันนี้แซ่บบักม่วงบัดนี้พี่น้องจ้าแนวกินบ่แซ่บละกินข้าวกับบักม่วงสุกมาแซ่บแท้บัดนี้ เอาอีกคำสุดท้ายพอพี่น้อง เพราะว่าบ่ค่อยสบายจ้ะพี่น้องจ้า <coughs> กินบ่ได้หลาย แม่นบ่ฮึ มันเป็นหน่อยกินกาแฟหลาย บ่สบายนิดหน่อยบอกว่ากินกาแฟเยอะไปหน่อย อืม พอแล้ว อืมแซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บข้าวเหนียวกับบักม่วง ไปแล้วค่ะพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้องจ้า